รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยหมูชีวามีโอเมก้า 3
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงให้คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาที่บ้านเอื้ออาทรติวานนท์เพื่อมาพบกับครอบครัวหนึ่งที่มีอาชีพขายกะเพราไข่ข้นนั่นเองนะครับทั้งครอบครัวนี้เนี่ยต้องดูแลลูกๆทั้ง3คนซึ่งเป็นผู้พิการคนโตเส้นเลือดแตกในสมองอีก2คนคนเล็กเป็นฝาแฝดครับเป็นดาวน์ซินโดรมแต่ก่อนเนี่ยตัวคุณพ่อทำงานเป็นอาชีพรปภ.ครับสงสารภรรยาที่จะต้องรับผิดชอบดูแลลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่เพียงคนเดียวตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาประกอบอาชีพขายกะเพราไข่ข้นกับภรรยาช่วยแบ่งเบาภาระภรรยาผัดกันดูลูกแล้วก็ยังทำอาหารประกอบอาชีพที่บ้านได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่ารายได้จะไม่เท่ากับสมัยก่อนตอนทำอาชีพประจำแต่อย่างน้อยๆก็ได้เห็นลูกแล้วก็ได้สู้ไปด้วยกันกับครอบครัวนี้วันนี้มาติดตามเรื่องราวของครอบครัวสุขนุ่มได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับเฮ้ยได้ยินเสียงแล้วครับน่าจะเป็นห้องนี้แน่ๆเลย คนโตเส้นเลือดในสมองแตก คนเล็กฝาแฝดเป็นดาวน์ซินโดรมนี่ห้องนี้แน่นอนผมว่าน่าใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับท็อปจากรายการขอเพียงให้เขียนมาครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปันครับคุณครับมา
ปกติน้องเดินปกติใช่ไหมครับแต่
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เดินเหรอครับอ๋อโอเค
เชิญเลยค่ะ
ครับขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับ ครับพี่โอพี่เก๋ครับใช่ไหมครับพี่โอพี่
สวัสดีค่ะใช่ค่ะแม่เก๋ค่ะ
แม่เก๋นะครับอันนี้น้อง
ออมสิน
ออมสินปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19ค่ะ
จิ๋วสองตัวนี้
ใช่ค่ะน้องปุณกับน้องปันค่ะ
จิ๋วสองตัวนี้ใครบ้างครับเป็นฝาแฝด
ใช่ค่ะฝาแฝด
นะครับกี่ขวบแล้วครับปีนี้
ตอนนี้7ขวบค่ะ
ตัวโหกับแม่เก๋คงอยู่กับเขามานานมากแล้วแหละความเหนื่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมาก
ในการที่จะต้องดูแล บุคคลพิเศษนี่อายุ19แล้วนี่7ขวบเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากสำหรับการดูแลบุคคลที่ดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
น้องออมสินเกิดมาปกติเป็นเด็กปกติทั่วไป พออายุได้2 เดือนน้องมีไข้ ซึ่งเป็นเรียกว่าไข้หลบในอะค่ะไข้สูงน้องก็เลยชักใช่ค่ะคุณหมอเอ็กซเรย์ดูก็คือปรากฏว่าน้องมีเลือดออกในสมองนิดนึงอะค่ะก็เลยอยู่ห้องใน
ครับ 2 เดือน
ICU ประมาณ1 อาทิตย์คุณหมอบอกว่าน้องจะไม่ปกติถ้าโตมาเกี่ยวกับสมองเลยน้องจะไม่ 100% ความคิดความอ่านแล้วก็ร่างกายค่ะ
เคสหนึ่งคนน้องออมสินอยู่ดีๆมีเจ้าแฝด
ตอนที่มาเจอแม่น้องเนี่ยพี่ออมสินได้8 ขวบ
พี่โอเนี่ยเป็นแฟนคนใหม่
ใช่ใช่ครับ
พ่อของน้องออมสินเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลิกไปแล้ว
คุณแม่เลิกลาตั้งแต่น้องยังเล็กๆเลยค่ะ
แล้วเราก็ตกลง จะอยู่ด้วยกันเราก็ต้องดูแลเขา
ทำไมถึงจะมีเจ้าแฝด
เอาหนึ่งก่อนผมอยากมีลูกใฝ่ฝันไว้อยากจะมีลูกเป็นของตัวเองถ้าเกิดมีอย่างน้อยโตขึ้นก็จะดูแลพี่ออมได้บ้าง
มาช่วยกัน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ครับ
แบ่งเบาภาระพ่อแม่ในวันที่พ่อแม่อายุมากขึ้น
ใช่ครับก็
สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตรวจผ่านการตรวจอะไร ตามขั้นตอนนะครับมีการเจาะลงเจาะเลือดอะไรต่างๆนะครับ
ตอนเป็นแฝดครั้งแรกที่รู้เป็นแฝดนี่ดีใจไหมครับ
โอ้โห
ดีใจค่ะ
ดีใจมากๆเลยว่ามีลูกเป็นฝาแฝดอะผ่านการตรวจอะไรถึงเวลาคลอดกำหนดอึ้งอีกทีหนึ่งตอน
หมายถึงว่าระหว่างทางเนี่ยก็มีการฝากครรภ์ตามปกติ
ปกติครับ
4 เดือน 6 เดือนได้ตรวจไหมครับ
ตรวจครับ
อัลตราซาวด์ตลอด
ตรวจค่ะ
เราตรวจเลือดตรวจอัลตรา
ตรวจตลอดค่ะ
อัลตราซาวด์ตลอดหมอบอกว่าแข็งแรงดีปกติดีทุก
ซาวด์ใช่
ใช่ค่ะไปตามนัดตลอดเลยค่ะ
อย่าง เขาเรียกว่ามันจะมีการ test ตรวจดูไอ้พวกเนี้ยครับดาวน์ซินโดรมไหมเนี่ยได้มีการเจาะตรวจตรงนี้ไหมครับ
ณเวลานั้นไม่มีการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องดาวน์ซินโดรมแนะนำเกี่ยวกับแค่ทาลัสซีเมีย
คุณหมอพูดว่าอะไรคำแรกเลยครับตอนคลอด
เด็กตัวเหลืองต้องอยู่ในตู้อบนะเหมือนพัฒนาการน้องจะช้านะเป็นเด็กพิเศษผมมาอึ้งอยู่แล้วคิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกจริง ครับ
จะมีแบบนี้มาให้เราอีก2เลยอะตอนนั้นพ่อ
ครับ
ทำยังไงคิดยังไงตัดสินใจเวทมันยังไงแมนเนจความรู้สึกตอนนั้นยัง
จะทำยังไงอ่ะ บ้านเราก็มีแค่คนเดียว ไม่
แบบก็หนักมากแล้ว
ใช่ครับ มันทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซีพี รีเทลลิ้งค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจ
เราเริ่มรู้ว่าต้องมีรายจ่ายมากขึ้นภาระมากขึ้นไปสมัครงาน ที่เราเคยทำอยู่นะครับเป็นโรงแรมพนักงานรักษาความปลอดภัยรปภนะครับก็ได้เงินเดือน 16,000 บาทมาใช้จ่ายกับครอบครัวเราเนี่ย
ตอนนั้นถือว่าค่าใช้จ่ายหลักๆก็รอดแล้ว
นั่น ก็อยู่ได้อยู่ได้เลยครับ
ค่านมมีแน่นอน ค่าเลี้ยงดูก็พอดีมีใช้
ครับ ใช่ครับ
ประหยัดกันหน่อย
ครับ
แต่ไม่ได้เหลืออะไรขนาดนั้นแล้วตัดสินใจยังไงครับจากเป็นรปภเงินเดือน 16,000 บาทครับทำไมถึงออกมาแล้วก็มาสู้2คนแล้วยอมทิ้งเงินที่มันมั่นคงทุกเดือนทุกเดือน
ผมทำงานอยู่เนี่ยเข้ารอบกลางคืนเป็นหลักนะครับกลางวันเนี่ยผมจะได้กลับมานอนสักประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงก็เที่ยงก็ตื่นมาช่วยแม่น้องแม่น้องก็อยู่กัน3 คนไหนจะพี่ออมหาข้าวให้กินป้อนยงป้อนยาปุนปันก็ต้องอาบน้ำป้อนคงป้อนข้าวทำข้าวคนเดียวก็ไม่ไหวแม่น้องเขาก็มีโรคประจำตัวด้วย หอบแล้วบวกกับแม่น้องเป็นคนที่รูปร่างผอมอะไรเงี้ยอุ้มเด็กที่มีน้ำหนักเยอะๆมันก็จะไม่ไหวมันก็มีความคิดกันไว้อยู่แล้วสักวันหนึ่งเจ้าแฝดเนี่ยพัฒนาการไม่ดีขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องได้ขยับขยายจะทำของขายอาหารขายในบ้านเรานี่แหละมาดูแลกันเพราะว่าน้องยังเดินไม่ได้และพัฒนาการไม่มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเลย
ทำไมเราจะเห็นว่าเนี่ยเราปล่อยน้องออกมาไม่ได้เลยน้องนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลย
น้องจะมีออทิสติกร่วมนะครับนั้นก็จะ
เป็นดาวน์ซินโดรมแล้วก็ออทิสติกด้วย
ร่วมด้วยเพราะฉะนั้น
มีปัญหาในการพัฒนาการเรียนรู้คุมอารมณ์
ก็ น้องไม่ค่อยนิ่งค่ะ
มาก็คือสมาธิสั้นไปด้วยเลยด้วยครับต้องมีเวลาให้แบบเยอะมาก
ไม่นิ่ง ใช่ค่ะ
ต้องมีเวลาให้กับเขามากๆเขาถึงจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นครับจำเป็นต้องลาออกละเพื่อที่ฝึกพัฒนาการของลูกให้เขาเดินได้ก่อนอันดับแรก
เราต้องจับหัดเขาเดินใช่ไหมครับ
ต้องฝึกกายภาพคุณหมอบอกเลยว่าที่น้องร้องที่ฝึกไปแล้วนะคือเขาต่อต้าน
ร้องออกมาเพราะไม่อยากทำเฉย
ใช่ครับ
เวลาคุณพ่อทำกายภาพให้น้องอะค่ะ ฝึกยืนค่ะ จะได้ยินเสียงน้องอะค่ะร้องเป็นระยะ ก็สงสารน้องอะค่ะ แต่ก็รู้ว่าพ่อเขากายภาพให้น้องอยู่ค่ะ
อย่างน้อยๆกลับมาช่วยพี่เก๋แบ่งเบาภาระกัน ผัดกันดูผัดกันทำข้าวขายด้วยพูดถึงรายได้ดีกว่าตอนที่ทำรปภไหมหรือว่าเท่ากันอะไรยังไงครับ
น้อยกว่าค่ะครึ่งต่อครึ่งค่ะ
เหลือประมาณไม่ถึงหมื่นอะ
ใช่ค่ะ
8,000 แต่อย่างน้อยๆเราจะได้กลับมาดูพัฒนาการลูก
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
ซึ่งมูลค่ากี่บาทก็ตามที่หายไปมันเทียบไม่ได้กับพัฒนาการลูกที่จะต้องการการดูแลใกล้ชิดแบบนี้
ใช่ค่ะ
ยอม
ยอมครับ ผมยอมครับ
ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นมุมมองของพี่นะ พี่ก็คงจะใช้ชีวิตที่ลำบากมากนะทำมาหากินก็คงจะยาก เพราะว่ามันไม่สามารถออกไปทำมาหากินได้เลย ต้องคอยเลี้ยงดูลูกทั้ง3คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็นับถือน้ำใจทั้งพ่อทั้งแม่ที่อดทนสำหรับเด็ก3คนนี้
เรามาเปิดกิจการเล็กๆอันนี้กะเพราไข่ข้นเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้คุณแม่เปิดมาได้ยังไม่ถึงปีค่ะประมาณ
ยังไม่ถึงปีดี
8-9 เดือนค่ะ
ครับ
ก็ได้เรื่อยๆทั้งในแอปทั้งหน้าร้าน
ครับ มีกี่ช่องทางครับเนี่ยตอนนี้ที่ขายไป
ในแอปมี2ช่องทาง
ครับ
ขายใน LINE
ใน LINE MAN
MAN แล้วก็ Grab
ใน Grab เข้าไป search เจอแน่นอน search คำว่า
ท้องร้องต้องจัดค่ะ
ท้องร้องต้องจัดนะครับใครอยู่แถบนนทบุรีติวานนท์เนี่ย cover ตรงนี้หมดกะเพราไข่ข้นมีกะเพราอะไรบ้างครับ
กะเพราหมูกะเพรากุ้งสดกะเพราเนื้อกะเพราไก่
โอ้ก็คือครบเลย
ของเด็กๆก็มีพวกปูอัดอะไรเงี้ยค่ะ
มีหมดเลย อ๋อมีปูอัดด้วยถูกไหมครับก็แสดงว่าสั่งแบบไม่เผ็ดได้ด้วยนอกจากข้าวแล้วขายอะไรอีกครับ
มีค่ะ คุณแม่ทำชาไทยวันละ1หม้อค่ะทำใหม่ทุกวัน
ครับ
ชาไทยวันละ1หม้อแล้วก็มีอิตาเลียนโซดา
ครับ งั้นผมขอจัดเลยจัดมาให้ผมหมดเลย
ค่ะ
ครับผม
ตอนหนูมาอยู่ที่นี่เขาก็ขายข้าวแล้วค่ะ ส่วนใหญ่หนูจะชอบสั่งกะเพราหมูไข่ข้นค่ะ เพราะมันอร่อยค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ
ของเขาอร่อยค่ะ ก็นอกจากกะเพราไข่ข้นแล้วก็จะเป็นพวกปูอัดนะคะที่ไม่เผ็ดอร่อยค่ะ ติดใจมากชอบค่ะ ในความรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ความนุ่มของไข่
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉัน
สนับสนุนโดยไก่เบญจา มีโอเมก้า 3
เคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ส่วนใหญ่แม่จะเอาแต่ละร้านเอารีวิวของแต่ละร้านมาปรับเปลี่ยนเอามาผสมผสานกันแล้วก็เอามาปรับใช้ในร้านของตัวเองว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรก่อนจะลงตัวได้อะค่ะก็อยู่พักหนึ่งเหมือนกันค่ะกว่าจะได้สูตรเป็นของตัวเองกว่าจะได้อะไรขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นค่ะ เพื่อทำให้ลูกค้าประทับใจค่ะ
หากัน ตรงนี้มีคนห่วงใย
นี่คือเมนูของทางร้านท้องร้องต้องจัดนะครับ กุ้งไก่หมูเนื้อครบเลยพร้อมกับไข่ข้น ผมว่าสีเข้มๆอันนี้เนื้อแน่เลยแพคเกจจิ้งเนี่ยทั้งหมดดูสะอาดที่สำคัญนะครับผมครัวของแม่เก๋ถึงแม้ว่าจะทำในห้องในบ้านนี้นะครับสะอาดมากของทุกอย่างจัดเป็นระเบียบมากๆไออยู่อย่างนี้โอ้โหน่าทานมาก เนื้อสับไข่ข้น สุดยอดใช้คำว่าหน้าตาดีจัดอาหารกลางวันของพวกประชุมออกกองทำอะไรก็ได้ครับเพราะว่ามีในเซ็ตเนี่ยคือครบทั้งทิชชู่ช้อนส้อมแล้วก็ไม่ใช่ช้อนแบบ ตัดไม่ขาดบาดปากตลอดอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือเป็นแบบช้อนดีจริงๆนะครับนี่เนื้อเอาก่อนเลย นี่คือกะเพราที่ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่ มะเขืออร่อยมาก อร่อยมากจริงครับ
ขอบคุณค่ะ
ราคาเท่าไหร่ในแต่ละแพลตฟอร์มเท่ากันไหม
จะมี ไม่เท่ากันค่ะ ก็อย่างถ้าเป็นไก่ 75 กุ้งก็ 85 นะคะ
อันนี้ในแพลตฟอร์มก็จะอยู่ประมาณราคาเท่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนแถวนี้ล่ะสั่งเองอะไรอย่างเงี้ยครับเท่าไหร่ครับ
ก็ 50 บาท 60 บาท คือไม่เกิน 70 บาทอยู่แล้วค่ะ
สามารถสั่งเผ็ดน้อยไม่ใส่พริกเผ็ดมากเผ็ดอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อย่างนี้แก้วเท่าไหร่ครับ
หน้าร้านก็เดินมาซื้อได้เลยนะคะ 25 บาท
5 บาท
25 บาทค่ะ ส่วนในออนไลน์ก็ 50 บาท 55 บาท
แพ็กเกจจิ้งแบบนี้เนี่ยนะครับ
แพ็กเกจจิ้งแบบนี้หน้าร้านจะอีกแพ็กเกจหนึ่งใช่ใช่
อ๋อ อย่างนี้จะได้แค่ออนไลน์
ใช่ค่ะ
ออนไลน์จะสั่งส่งแบบนี้นี่คือมีที่ปิดฝาอะไรอย่างนี้
ใช่ ของหน้าร้านจะเป็นแก้วตัวนี้ ใช่แพ็กเกจจิ้ง
อ๋อหน้าร้านเป็นแก้วใส
ใช่
เขาก็ว่าถ้าแก้วนี้ขาย25 บาทหน้าร้านแย่แล้วแย่เลยนี่เอามา อันนี้อร่อยมากๆการันตีนะเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ด้วยผมมีแบบจัดเลี้ยงมีออกกองอะไรนี่น่าจะเป็นอาหารอันโอชะของกองถ่ายเลยนี่อร่อยมากจริงครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ผมนั่งอยู่กับแม่เก๋ทั้งวันน้อง3คน over control หมดเลยอุ้ย เนี่ยไหวปะล่ะ over control แบบนี้เลยครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือสภาพแวดล้อมเพื่อนบ้านเนี่ยแถวๆเนี้ยเขามีบ่นมีว่าอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ แต่มีเพื่อนบ้านวันนั้นเขาก็มาคุยบอกว่าเวลาฝึกน้องถ้าน้องร้องไม่เป็นไรนะคะ ฝึกไปเลย
คืออันนี้มีเพื่อนบ้านที่ดีมากๆจริงๆแล้วเข้าใจทุกอย่างเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
อยู่ห้องใกล้ๆกัน หนูไม่ได้รำคาญเสียงน้องค่ะ คงมีเสียงแบบนี้บ้าง เพราะว่าน้องเป็นเด็กพิเศษค่ะ ก็สงสารค่ะ หนูอะค่ะ มีลูก2คนแล้วก็ลูกปกติทั้งคู่หนูยังเหนื่อยเลยค่ะ พี่เขามี3คนแล้วก็น้องเป็นเด็กพิเศษทั้งหมดเลย ก็คงจะเหนื่อยมากๆค่ะ
เท่าที่เห็นครอบครัวนี้เขารักลูกเขามากค่ะใส่ใจดูแลลูกจะเห็นน้องทุกครั้งเนื้อตัวจะไม่มอมแมมจะขาวสะอาดทาแป้งหอมแล้วเด็กอุดมสมบูรณ์มากค่ะตอนเย็นนะคะทุกวันที่พี่เลิกงาน5 โมงพี่ก็จะเห็นเขาพาลูกออกมาเดินรอบๆตึกเขาก็จะพาเดินเขาไม่อายเลยว่าลูกเขาเป็นแบบนี้ต้องเลี้ยงลูกแบบนี้
พ่อแม่ทุกคนเลี้ยงลูกมาหวังให้ลูกโตขึ้นมามีอาชีพการงานที่มั่นคงยามพ่อแม่แก่เฒ่าเนี่ยกลับมาเลี้ยงพ่อแม่ได้แต่ไม่ใช่กับครอบครัวนี้ครับ ไม่ใช่กับความรักของพ่อโอหรือแม่เก๋ที่ให้กับลูก3คน ไม่ได้หวังให้เขาทั้ง3คนกลับมาเลี้ยงดูในยามแก่เฒ่าวันหนึ่งที่พ่อโอกับแม่เก๋ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเขาแค่อยากเห็นน้องๆ3คนนี้เนี่ย ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มากก็น้อยครับอย่างน้อยๆเดินได้กินข้าวได้ผมว่านี่คือ สิ่งที่พ่อโอและแม่เก๋เนี่ยพยายามเสียสละและทำมันอยู่ทุกวันนี้ ผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ความรักของครอบครัวนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่รักและเป็นคนที่ให้มากขนาดนี้นะครับงานก็ต้องทำลูกก็ต้องดูใช้คำนี้ดีกว่าแบบตลอดไปทุกช่วงเวลาไม่มีช่วงไหนห่างกันเลย
ผมอยากไปให้มันสุดๆนะจุดประสงค์ของผมอย่างเดียวพัฒนาการให้เขาให้สามารถใช้ชีวิตได้
ทางรายการของเราขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox นะครับอยากจะมอบเงินมอบให้ไว้เป็นกำลังใจ ของคนสู้ชีวิตนะครับ 10,000 บาทครับขอมอบให้กับครอบครัวของพ่อโอแล้วก็แม่เก๋ครับ วันนี้ผมขออนุญาตถือป้ายนี้แทนแล้วกันนะครับเพราะว่าพ่อโอแม่เก๋ผมบอกแล้วครับไม่มีช่วงว่างแล้วครับต้องดูสิ่งที่ต้องดูอยู่นะครับ over control ทุกอย่างเลยนะครับรู้สึกยังไงครับจะเอาทำอะไรกับเงินก้อนนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะสำหรับการดูแลน้องแต่คุณแม่คิดว่าคุณแม่จะเก็บไว้เป็นค่าเดินทางพาน้องไปหาหมอค่ะ
น้องหาหมอถี่แค่ไหนครับ
ก็เดือนหนึ่งประมาณ 4-5 ครั้งค่ะ
คือใช้คำว่าแทบทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ไม่ว่าจากช่องทางไหนก็ตามนะครับส่งกำลังใจนะครับส่งมาได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในจอโทรทัศน์จอโทรศัพท์จอ iPad จออะไรก็ตามนะครับผมว่าต้องส่งกันมาเยอะๆแล้วล่ะครับ ลองคิดสภาพง่ายๆล่ะครับแค่คุณมีลูก3คนนะครับในวัยเท่านี้ไล่เลี่ยกันแค่ลำพังเป็นเด็กปกติอ่ะก็ใช้เงินเยอะมากแล้วอะครับเราก็ใช้ความพยายามแล้วก็การสู้ชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วแล้วเนี่ยสำหรับ3คนที่เป็นเด็กพิเศษหมดเลยอะครับมันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจทุนทรัพย์เงินทั้งหมดนะครับส่วนใครครับที่อยากจะอุดหนุนนะครับผมการันตีไปแล้วครับว่ากะเพราร้านนี้อร่อยมากจริงๆใครที่อยู่ย่านติวานนท์นะครับสามารถ search ได้เลยนะครับทาง LINE MAN แล้วก็ Grab นะครับ search เลยครับท้องร้องต้องจัดแน่นอนนะครับมีทั้งไข่ข้นมีทั้งไข่ขยี้บอกได้รสเค็มรสหวานรสเผ็ดรสอะไรปรับได้หมดนะครับผมแล้วก็ยังมีน้ำที่เป็นอิตาเลียนโซดานะครับแล้วก็ชาเย็นชาไทยเนี่ยแหละครับสามารถสั่งได้เลยแล้วถ้าใครนะครับอยากจะจัดสั่งไปสัมมนานะครับหรือว่าออกกองหรือว่าใช้จำนวนเยอะอะไรเงี้ยสามารถโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะครับสามารถโทรมาหาแม่เก๋ได้เลยนะฮะการันตีไปแล้วเรื่องรสชาติความสะอาดไม่ต้องห่วงการันตีเลยไม่ต้องห่วงจริงๆนะครับเรื่องราคาคุยกันกับแม่เก๋ได้โดยตรงนะครับผมใคร อยากสะดวกบริจาคอย่างอื่น เช่นแพมเพิร์สนม ของใช้ต่างๆ อะไรพวกนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาถามแม่เก๋ได้เลยกับพ่อโอว่าต้องการอะไรไหมตอนนี้เดือดร้อนอะไรอยากได้อะไรโทรมาคุยเองกับตัวได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ทำให้เราได้เดินทางมาเจอกับครอบครัวที่เป็นนักสู้มากๆ สู้สุดใจเลยครับขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากจะแบ่งปันกัน ก็สามารถส่งมาบอกที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 นะครับผมหรือว่าทาง Facebook Fanpage ของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับท็อปอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับพ่อกับแม่อาจเป็นคนธรรมดาสำหรับใครๆแต่พ่อกับแม่คือโลกทั้งใบสำหรับลูกๆขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตครับขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้ผมและพ่อโอแม่เก๋น้องออมสินน้องปุณกับน้องปันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
พี่ออมสินน้องปุณน้องปันพ่ออยากบอกว่าพ่อทิ้งทุกอย่างได้เพื่อลูกแต่พ่อทิ้งลูกเพื่อทำทุกอย่างไม่ได้พ่อกับแม่ยอมเหนื่อยทุกวันนี้เพื่อให้ลูกทั้ง3คนมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีให้ได้ พ่อรักลูกทั้ง3คนนะครับ นันทวุฒิสุขนุ่ม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อันนี้เป็นบ้านของพ่อสลิงเลยป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับของนายหัวเขาอยู่ที่นี่เลยสวนทำสวนปาล์ม
อันนี้น้องมิ้น อันนี้เป็นลูกสาวคนโต น้องแบงค์ก็อันนี้เป็นลูกชายใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหคือต้องตัดนี้ออกมาก่อน
ครับ
โอ้โห พ่อยังร้องอุ้ย
อันนี้ก็ประมาณ10 กว่าโลได้มั้ง
วันหนึ่งเคยนับไหมครับว่าดึงออกมาเนี่ยประมาณกี่เท่าไหร่
ไม่ เคยนับมีแต่เป็นตัน2 ตัน
พ่อทำ2 ตัน
ครับ
ต่อวัน
ครับ
มีคนจะจ้างไหมฮะให้ไปทำงานอย่างอื่นที่รายได้เพิ่มขึ้น
ก็ต้อง มีงานมีบริเวณใกล้บ้านคือทำได้
ต้องดูแลลูกสาว
เหนื่อยแต่ไม่ท้อ
ทำไมถึงไม่ท้อครับตอนนี้
ก็เพื่อลูกเห็นลูกก็หายเหนื่อย